จิตใจมันแปลกนะมันไม่เหมือนเปลือกหอยนะ เปลือกหอยพอแตกมันป่นไปแล้วเนี่ยมันแตกอีกไม่ค่อยได้แล้ว <laughs> มันป่นไปแล้ว แต่จิตใจคนเราแปลกนะ มันแตกแล้วแตกเล่า ถูกบทขยี้แล้วก็ยังกลับมาถูกบทขยี้อีกได้โอ้โหมันเป็น มันเป็นคุณลักษณะหรือมันไม่ใช่ก็ไม่รู้นะเนี่ยคือแบบเจ็บแล้วก็เจ็บอีกได้ เรื่องมันจบไปแล้วแต่ฉันก็ยังเจ็บต่อเนื่องได้อีก เนาะเพราะฉะนั้นไอ้สภาวะที่เราเรียกว่า เปราะบางเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพียงชั่วขณะแห่งการอุบัติแล้วจบไปเนาะสถานการณ์อ่านจบไปแล้ว แต่จิตใจ ของผู้ซึ่งเปราะบางยังคงเจ็บแล้วเจ็บเล่า ได้ทุกๆวันที่ผ่านที่ต่อมาข้างหลังหลังจากนั้นนะเนาะ ดังนั้นเราจะออกไปจากสภาวะอันเปราะบางอะครับคำว่ายอมรับที่ที่กล่าวถึงในเบื้องต้นช่วงแรกเนี่ยผมกำลังพูดถึงตอนที่เราเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ทำให้เราเปราะบางเนาะแล้วเราเลยต้องรู้สึกเราเลยจะมาเจ็บปวดหรือแตกหัก แต่ตอนนี้อยากพูดถึงคำเดิมคำว่ายอมรับ ยอมรับในความหมายที่สองนี้คือว่าสถานการณ์มันผ่านไปแล้วนะ แต่ฉันยังคงเปราะบาง ยังคงรู้สึกถูกทำร้ายยังถูกบดขยี้ยังถูกทำให้เจ็บปวดอยู่ต่อมา ยอมรับในความหมายตรงนี้ครับมันเป็นขั้นตอนแรกยังว่าได้เลยนะของการเยียวยา คือถ้าเกิดเรายังยืนยันหรือเรายังยืนหยัดความเชื่อหรือความคิดของเราว่าเราเป็นผู้ถูกกระทำ คิดวนอีกกี่ครั้งหมายถึงกลับไปไอ้วันที่ถูกทำร้ายอะเนาะซึ่งมันจบไปแล้วเนาะมันเลยไปแล้วนะแต่เราก็ยังยืนยันความคิดของเราอะว่าเราถูกทำร้าย ว่าเราเป็นเหยื่อ ว่าเรา ถูกปฏิบัติด้วยในวิธีที่มัน ทำให้เราเจ็บปวด นั่นหมายถึงว่าจริงๆเรายังไม่ได้ยอมรับมันได้จริงๆคือถ้าเกิดย้อนเวลาแล้วแก้ได้ฉันไม่อยากเจออะไรประมาณนี้เรายังมีความหวังลมๆแล้งๆกับสิ่งที่มันไม่อยู่ในมือเรา การยอมรับในในความหมาย ตรงนี้ครับมันกำลังหมายถึงการเข้าไปสู่กระบวนการเยียวยา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากให้อดีตกลายไปเป็นอดีต การยอมรับคือหนึ่งวิธีการเลย เพราะถ้าเราไม่ยอมรับมันเราจะลากอดีตที่จบไปแล้วมาอยู่ในปัจจุบัน เราเฝ้าแต่คิดถึงมันในวิธีที่เราเจ็บปวด เรายืนยันประสบการณ์หรือความรู้สึกของเราว่ามันแสนทรมาน เหมือนใครบางคนทิ้งเราไปอะเนาะ เขาทิ้งไปตั้งนานแล้ว เขาอาจจะไปมีคนอื่นใหม่เรียบร้อยแล้วด้วยเนาะ เขาไปจากเราแล้วอย่างสิ้นเชิงเลยเนาะ แต่เรายังคงเฝ้าแต่ไม่ยอมรับ มันไม่ถูกต้อง มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ทำกับฉันอย่างนี้ได้อย่างไรแต่มันเกิดไปหมดแล้วเลยนะ ในกระบวนการแบบนี้แหละคือความหมายที่ผมบอกว่าเราไม่ยอมรับ และในการไม่ยอมรับแบบนี้ต่อให้สถานการณ์นั้นมันผ่านพ้นไปแล้วใครบางคนที่เราโทษว่าเขาเป็นต้นเหตุของเราเนี่ยเขาก็ได้ดิบได้ดีกันไปหมดแล้วด้วยนะแต่ก็มีแต่เราแล้วแหละที่เราเฝ้าแต่ระทมทุกข์อยู่ต่อมา ด้วยกระบวนการตอกย้ำความคิดของตนเองต่ออดีตที่ปวดร้าว ให้มันลูปอยู่ในจิตใจของเราไม่จบสิ้น นี่คือการไม่ยอมรับ ดังนั้นท่าทีแห่งการยอมรับคือปฐมบทด้วยซ้ำไปของการเริ่มเยียวยา ไม่ว่าเราจะหาวิธีเยียวยาอย่างไรก็ตามแต่เราไม่พาตัวเองไปถึงจุดที่ว่ายอมรับได้จริงๆว่าเราได้เผชิญหน้ากับความจริงนี้ แล้ว การทำงานอย่างอื่นก็จะยากขึ้น เพราะฉะนั้นกระบวนการของการยอมรับครับมันไม่ใช่อยู่ๆใครก็จะมายอมรับอะไรกันได้ง่ายๆเนาะเพราะว่ามันมีความเจ็บเป็นประสบการณ์จริงเนาะ <laughs> จะมาแบบโอ้มันเจ็บมากเลยนะแล้วอยู่ๆจะให้ฉันยอมรับเนาะมันก็ไม่ใช่ยอมรับที่มันแบบนั้นจริงๆบางทีมันก็ต้องมีความเข้าใจเนาะ ว่าเหตุใดหรือมีวิธีคิดนั่นเองเนาะ หลักคิดที่จะทำให้เราสามารถเกิดการยอมรับได้ หนึ่ง อะไรที่เกิดขึ้นไปแล้ว เปลี่ยนไม่ได้ ยอมรับข้อนี้ก่อนเลย อยากให้มันเป็นอย่างอื่นหรือไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นแต่มันเกิดขึ้นไปแล้ว ยอมรับความจริงข้อนี้ อะไรที่เรียกว่าอดีตกลับไปแก้ไม่ได้เราไม่ใช่โนบิตะที่ไปกับโดเรมอนได้เนาะไม่หรอกนะ มันไม่มีการย้อนเวลากลับไปแล้วไปแก้ไขอดีตแต่นั้นยอมรับในประเด็นแรกคือเราเข้าใจความจริงของกาลเวลา อะไรที่ผ่านพ้นไปแล้วจะไม่ถูกแก้หรือเปลี่ยนมาเป็นแบบที่เราต้องการได้ นี่คือความหมายหนึ่งของยอมรับ มันเกิดขึ้นไปแล้ว เราไม่ไม่ต้องพยายามจะไปทำอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว ดังนั้นเราจะดึงตนเองกลับมาอยู่ปัจจุบัน ว่าเราจะทำยังไงกันสำหรับอนาคตที่กำลังจะมา ไม่ใช่ทำยังไงกันกับไอ้อดีตที่มันมันผ่านไปแล้วนี่คือการยอมรับในความหมายที่หนึ่งเนาะ ยอมรับต่อเรื่องราวอันอยู่ในกาลเวลา อดีตจะไม่ย้อนกลับมาให้เราแก้ไข เราทำงานได้เพียงกับปัจจุบันเพื่อจะต้อนรับอนาคต หรือเตรียมการสำหรับอนาคตบนพื้นฐานของปัจจุบันถ้าเราไม่อยากเจ็บซ้ำในอนาคตเนาะเราไม่สามารถกลับไปแก้อดีตเพราะว่ามันเกิดขึ้นไปแล้วแต่เราสามารถเตรียมการที่จะไม่มีวันไปเจ็บซ้ำท่าเดิมหรือล้มแบบเดิมหรือเปราะบางแบบเดิมในอนาคตเราทำงานกับมันไปในปัจจุบัน นี่คือการยอมรับที่หนึ่ง เนาะยอมรับต่อกลไกของกาลเวลา ให้อดีตเป็นอดีต past is past แล้วทำงานกับวันนี้ เพื่อพรุ่งนี้ที่ดีกว่า ยอมรับที่สองก็คือทุกคนผิดได้ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบในวันนี้ ยังไม่ต้องมองคนอื่นเนาะ มองดูตัวเราอะ เราไม่ได้อยากจะทำให้ใครเจ็บปวด แต่ผมเชื่อว่าทุกคนก็เคยมีประสบการณ์ ไม่ได้เจตนา ไม่ได้ตั้งใจเลย แต่เพื่อนเราเจ็บ บางคนที่เรารักเสียใจ เราไม่มีเจตนาร้าย แต่เราก็ผิดพลาดได้เสมอ แม้กระทั่งตัวเราก็ยากนักที่จะไม่พบกับความผิดพลาดใดๆ ในทำนองเดียวกันคนอื่น ก็มีโอกาสเหมือนกันกับเรา ทุกคนผิดได้ ทุกคนพลาดได้ ยอมรับความจริงข้อนี้ด้วย ความจริงที่ว่ายังไม่มีใครสมบูรณ์แบบ การไม่สมบูรณ์แบบของเราและทุกคน มันทำให้เราง่ายขึ้นที่จะยอมรับว่าทุกคนยังคงทำผิดพลาดได้ ไม่ได้สนับสนุนเนาะ หรือไปเข้าข้างคนทำอะไรไม่ดีหรอกเนาะ แต่มันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆ ที่ใครทุกคนจะทำถูกไปเสียหมด ทำ ทำดีเสมอ จนแบบเรารู้สึกดีไปกับพวกเขา หรือว่าพวกเขาดีไปกับแบบกับสถานการณ์ที่บางครั้งเขาไม่อยู่ในอำนาจที่จะควบคุม ยอมรับที่สองคือยอมรับความไม่สมบูรณ์ ข้อแรกคือยอมรับว่าอะไรที่เกิดขึ้นไปแล้วเรากลับไปแก้ไขมันไม่ได้ ดังนั้นให้อยู่กับปัจจุบันแล้วมองไปข้างหน้า ยอมรับที่สองก็คือเข้าใจว่ายังไม่มีใครเลยที่สมบูรณ์ ไม่มีใครจริงๆหรอกที่ควบคุมตนเองให้เลอเลิศตลอดเวลาได้ ดังนั้นในโลกแห่งความเป็นจริงของผู้คนที่ยังต้องพัฒนาอยู่รวมถึงตัวเราไปด้วย ทุกคนจึงมีโอกาสทำความผิดพลาดได้ แม้จะไม่เจตนาเลยก็ตาม ถ้าเรายอมรับความจริงข้อนี้ ความเป็นไปได้ของการไม่ถือสาหาความ ไปจนถึงการให้อภัย ก็จะเป็นไปได้สำหรับเรา ความเปราะบางจะไม่หายไปเลยนะครับ ถ้าเราไม่เรียนรู้คำว่าให้อภัย เพราะมันยังเป็นการฝังใจ เจ็บช้ำน้ำใจ หรือแม้กระทั่งเครียดแค้นชิงชัง มันจะยังอยู่กับเรา แล้วตราบเท่าที่เรามีความไม่พอใจ เกลียดชัง หรือแม้กระทั่งการเครียดแค้น เราไม่มีวันพบกับสันติสุข เราไม่มีวันออกไปด้วยเนาะ จากสภาวะอันเปราะบาง เพราะเราได้สร้างสภาพตัวเองที่แสนจะเปราะบางขึ้นมาแล้วเลยอะ สำหรับการเก็บความเกลียดชังเอาไว้ในใจ เก็บความขุ่นเคืองหรือความโกรธแค้นเอาไว้ในใจตนเอง เรากำลังทำให้ตัวเองเปราะบาง เพราะว่าในภาวะที่เราไม่ให้อภัยกับพฤติกรรมกับถ้อยคำหรือการกระทำใดก็ตามที่มันผ่านไปแล้วที่ทำให้เราเจ็บช้ำ มันแปลว่าพร้อมจะเจ็บช้ำอีกรอบหนึ่งเนาะ เมื่อเจอเรื่องแบบเดิม <laughs> อาจจะไม่ใช่คนเดิมเนาะ โอ้แต่ด่าเราด้วยคำเดียวกันเลย เราสร้างสภาพที่พร้อมมากเลยอะที่จะแตกสลายอีกครั้งหนึ่งอะ เราไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยจากการแตกสลายของจิตใจเมื่อครั้งที่แล้วที่ได้ยินถ้อยคำนี้ ใครก็ได้เลยนะ ไม่ต้องคนเดิมนะ แต่แค่หยิบถ้อยคำแบบเดิมมาพูดกับเราอีกรอบหนึ่งเนี่ยเนาะ รับรองว่าเราสร้างสภาพที่พร้อมแล้ว ที่จะแตกสลาย ดังนั้นการไอ้เก็บงำไอ้ความเจ็บช้ำหรือรูปแบบใดก็ตามที่ยังเป็นความขุ่นมัว เราไม่สามารถปลดปล่อยตนเองด้วยการให้อภัย นั่นก็แปลว่าเรายังคงเตรียมการไว้สำหรับ ความแตกหักอีกครั้งหนึ่งในเรื่องเดิมๆ